น้ำขึ้นเต็มที่แล้ววันนี้ ไป ไป อาร์ พี ซี โอ้ ปลากินไกลนะไม่ทัน เดี๋ยวเข้าเข้าหมายอ่ะ ไปทางโหลดนำทางไปแล้ว เดี๋ยวไปเข้าหมายดีกว่าครับ เปียกแน่นอนนะหมายนี้ หมายเด็ดหมายเด็ด เปียกแต่ร่ม
สากเข้าหรืออะไรเข้าดูเขาตีเหยื่อทิ้งเข้าเลยนะ
ฮะ
เขาสากเข้าหรือเปล่าปลาอะไรเข้า
แม่
นู่นนะเขาตีหน้าดินทิ้งไปเลย
ปลากระเบน
กระเบนนะ
ปลาใหญ่ โอเค
โอ้ยปลานิลมาตายอยู่นี่อีกแล้ว
ตกริมน้ำนะฮะ เฮ้ยข้างหน้านี่ไม่มีตัว เราตกไปไกลๆ หรือ มีปลานิลลอยตายด้วย ปลาปลากระเป้า ไปทางโน้นละ ปริมาณน้ำจืดเยอะ ที่ได้ปลาทรายมาตัวปลานิลมาตัว เอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน เหยื่อหมดซะแล้วมั้ง ปลาอะไรฮะเนี่ยปลานิล โอ้ยน้องโรดโดนปลามาแล้วฮะ เฮ้ยไซส์ใหญ่เว้ย ไปไป ลงไปเก็บ ได้ได้ได้ ฝ่ามืออยู่ ไหนไหนไหน เอ้ยได้ได้ได้ <laughs> ฝ่ามืออยู่
เนี่ยก็ต่อเลย
ตีตีเข้าต่อ ต่อหรือหินก็ไม่แน่นะ
เรามีทีมด้วย มันเอาไปไม่กินแล้ว
เฮ้ย ไปข้างหลัง แม่เข้าช่อง เงียบเลย เฮ้ยมีตัวมีตัว ว้าว
ไม่หลุดไม่หลุด
เขาเรียกว่า ปลาหมอห้าแถว ไอ้ยัง ขาด
ปูนขาด
โดนไอ้สากแล้วมั้ง <laughs> ไอ้สากโฉบไปแล้วมั้งเจ ตัวใหญ่
โอ้โหติดผมมาด้วยเรียกปลาหลุดแล้วเนี่ย
ปลาหลุดแล้วมั้ง หลุดแล้วปลา
ปลาไม่หลุดอยู่อยู่ข้างล่างยังอยู่
อยู่
ว่ายอยู่
เอาได้ปลามาด้วย ว้าว หมาด้วยยังรวดหมาด้วยนี้ไว้ ไหนโชว์ปลาโชว์ปลา
ปลาไม่ได้ตกถูกนะครับ
<laughs> คล้ายๆปลาหมอช้างเหยียบครับแต่เป็นปลาหมอห้าแถว ปลาทะเล โอ้ย ปลากินดีฮะแต่มันไกล ดูว่าเขาตีเหลี่ยม หมานนะหมานวันนี้หมานมาก โอ้ไม้ต่อไม้ได้อีกแล้ว ของโลดมันได้บ่อยเว้ยเรายังไม่ได้เลย โอ้เปียก โอ้ ใบขนุนสวยงาม โอ้โห ดูโลดนะมันตีกี่วิ ไอเราสามสี่วิไม่ได้ เฮ้ยมาแล้วได้เปล่า บอกพี่ถ่ายคลิปแล้วไม่ได้นะ เป็นเป็นไง พันไปไกลโอ้
ไปแล้วมั้ง
ดูดูมาแล้วรถ มันลงไปไม่ถึงสิบวิมาอีกแล้ว เฮ้ย อะไร ใบขนุนใบขนุนน้อยเอาไป
เอาไป
เอา ประกอบ ดูน้องรวมตกนะ มันเพิ่งโยนเหยื่อไปเมื่อกี้ เดี๋ยวมันวิ่งแล้วดูมันวิ่งแล้วมาอีกแล้ว เรานี่ แพ้เด็กเลยเว้ย มาก็ปลาอะไรไม่รู้
มาจนได้
โอ้ยขาวขาวข้างเหลือง
มาเท้าได้
ข้างเหลือง <laughs> ดูพี่ดูพี่แม่งปลากิน
เฮ้ยแต่ตัวนี้คือ
เออเป็นไงเป็นไงเอ้ย โอ้ยใบขนุนเฮ้ยเอาได้เว้ยโลดถ้าวันนี้ถ้าได้กินปลาเยอะก็ลองโลดมันตกได้นะพี่ตกไม่ได้เลย <laughs> ว่าบรรยากาศดีน้ำโคตรแรงบอกเลย ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยฝีมือของโลดล้วนๆมา ก็ โอ้น่าจะมีเกือบสองโลแล้วนะ สุดยอด หา หมด โอ้เจอโดนล่อซื้อ หน้าบ้านนี่เอง เอาครับว้าวอุ้ย ปลาแดง เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเฮ้ยสวยต้องโรยอีกแล้วฮะ
สวย เสียงอีกแล้วอ่ะ
เสียงอีกแล้ว โลดเนี่ยไม้ต่อไม้เลยเว้ย ไม่มันหมาอะไรเชียงนี้วะ โอ้ยไม่ได้เหมือนกันตึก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 แต่ไม่ได้อะไรวะ
นั่นไงว่าแล้ว
หมด เนี่ย ได้แค่ลูกไอ้สากนี่แหละ ลูกประสาก เดี๋ยวจะจิก จิกลูกประสากให้ดู มันอยู่แถวๆนี้แหละ แม่มันไม่รู้อยู่ไหน ได้แล้ว เนี่ย ลูกประสาก จิกจิกลูกประสาก รังแกเด็กเว้ย <laughs> โอ้ยที่ถ้าเก็บนี้ได้เป็นสิบแล้วนะเอ้ยไม่เก็บเลยเดี๋ยวลอง เก็บดูให้มันมัน เอ้ย จิกลุยสาก มาอีกแล้ว หลุด เพียบเลยนะ อาบิกิชายฝั่งให้ดูได้ปลาอะไร แน่ตีไป แหมเจอเจอเจอ เอ้ยไม่ได้ โอ้ ได้ได้ถุง แน่เที่ยวนี้พอพี่ถ่ายคลิปนะไม่ได้เลยเลย จิกลูกประสาท แม่มันไม่อยู่ แม่มันไม่รู้ไปไหน มาแล้ว ลูกประสาทจริง เป็นปลาใหญ่นะน่าจะดีมากเลย
มา
แต่มันเป็นลูกปลา มันเป็นปลาพวงลูกปลาโอ้ตายแล้ว
ให้ลองตีออกไปข้างนอกหน่อย ถ้าสากอ่ะ
ลูกประสาท เอาทำอะไรไม่รู้ ปลาพวง ทริปรังแกเด็กครับ ตกลูกปลานะ ไปไหนหมดละ เหมือนจะมีตัวนะ ดูนะดูนะ โยนอ้าวเฮ้ย เกี่ยวเกี่ยว ว้าผ่านไปไกล โอ้ เปียกแน่นอน ได้ไหมครับ <laughs> กินไว เอ้ย เฮ้ย โอ้เปียก โอ้คลื่นลมแรงครับ เป็นเหตุได้เรื่องเลยฮะ ได้เรื่องเลยครับผม น้องถามไปโรงพยาบาลเปล่า กลับบ้าน
เอาอันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ
Yes man Yes man
จะเอาอันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ
Yes man Yes man จะเอาอะไรพี่บ่าวจัดให้หัวจงหัวใจเอาไปเลยไหมไอ้ยกให้ฟรีฟรี